I never really know what's going on.
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมมาเจอกันอีกเหมือนเคยนะครับกับช่อง TON MEE KIK นะครับผม เอ๊วันนี้นะครับเราไปรับงานกันนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ และก็ไม่ได้มาสองคนนะครับ ปกติจะมาหนึ่งคนหรือว่าสองคนกับกิ๊กวันนี้มาสามคนนะครับผมก็คือน้องเกลครับผมลูกสาวผมเองนะครับไม่ใช่ลูกชายนะครับผมได้งานพอดีเลยนะครับเพิ่งแต่ว่าเป็นงานเซฟเวอร์นะครับผมก็ราคาก็จะถูกหน่อย ก็ตอนนี้อยู่ที่แจ้งวัฒนะ กำลังเข้าไปรับของนะครับผมก็ไปส่งแถว ตำบลสวนหลวงนะครับกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรับของกันนะครับว่าของจะเป็นอะไร ไปกันเลยครับผมไป
ไปกันเลยค่ะ
เด็กสนุกใหญ่แล้วครับผมตอนนี้เดี๋ยวพอลาห่วงก็จะร้องนะครับผมตอนนี้กำลังสนุกอยู่ เต็มรถเลยเลย
จริงเหรอ ไล่เหรอ
ก็มารับอาหารเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้มาห้าหกลังเหมือนกันแต่ว่ามีลังเล็กบ้างลังใหญ่ลังเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าราคา อ่าสามร้อยแปดสิบเก้าบาทอันนี้ยังไม่หักค่าคอมมิชชั่นถ้าหักค่าคอมมิชชั่นก็จะเหลือสามร้อยเก้าบาท ได้ดูว่าไปส่งกี่กิโลนะครับ ห้าสิบสามกิโลชั่วโมงครึ่ง สามร้อยเก้าบาทได้สามกิโล บ้าบอคอแตกครับผม ไม่ไหวฮานเซเบอร์ไม่ไหว วันก่อนทำคลิปมารอบนึงแล้ว วันนี้เอาอีก เอาอีกรอบนึงมาบ่นให้เพื่อนฟังอีกรอบนึง เดี๋ยวเราก็หาฮานพ่วงหาฮานอะไรมันยังพอใส่ของได้อยู่ โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปส่งของกันเลยครับ ห้าสิบสี่กิโลก็ได้สามร้อย แปดสิบหักแล้วเหลือสามร้อยเก้าบาทห้าสิบกว่ากิโลก็ ใครเลิกวิ่งได้รีบเลิกวิ่งนะครับผมอันนี้ผมมาวิ่งเพราะว่าผมอ่าไม่ได้คิดอะไรมากก็พาลูกไปเที่ยวด้วยก็ ถือว่าเป็นค่าน้ำมันนิดหน่อยๆครับโอเค เดี๋ยวเราไปส่งกันในเซเวอร์สำหรับลูกค้านะครับผมคนขับได้เรียบนะครับไป
อ่าครับผมก็ช่วงขับมาก็ตอนนี้กดงานพ่วงได้หนึ่งงานนะครับก็ได้แถวแจ้งวัฒนะแล้วก็ไปส่งแถวสามเสนนะครับก็ได้ราคาสองร้อยหนึ่งบาทนะครับซึ่ง หักแล้วก็เหลือประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับผมก็เป็นงานพ่วงนะครับผมก็ มารับเป็นกล่องอาหารนะครับส่งแถวสามเสนนะครับผมเดี๋ยวเราตอนนี้ก็กำลังรับของอยู่ครับผมโอเค
โอ้มากะไขยะกะ
อ่าครับผมตอนนี้ก็ มาส่งงานแรกนะก็เป็นกล่องอาหารที่ที่พ่วงมาเมื่อกี้นะครับผมพอดีเป็น ทางที่ถึงก่อนนะครับผมเลยก็ส่งก่อนนะครับผมเดี๋ยวส่งงานส่งงานเสร็จเราก็ไปที่สมุทรสาครกันต่อเลยครับรับงานแรกมานะครับไปครับผม
อ่าครับผมก็ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับที่ใช้เวลาเยอะขนาดนี้นะครับผมเพราะว่าผมได้งานพ่วงมาหนึ่งงานนะครับก็รับแถวแถวอ่าแจ้งวัฒนะนั่นเลยครับผมงานแรกก็คือมาส่งแถวอ่า อะไรวะสามเสนนะครับแถวอารีซับแถวอนุสาวรีย์แถวสามเสนแถวนั้นนะครับผม ก็ส่งเสร็จก็มาส่งที่อ่ากระทุ่มแบนสมุทรสาครต่อ อาหารพ่วงของผมได้มาสองร้อยหนึ่งบาทนะครับผมอันนั้นหลังหลังอ่ายังไม่หักค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็หักค่าคอมมิชชั่นก็ได้ประมาณสักร้อยหกสิบ อันนี้ได้สามร้อยเก้าบาทหักก็สี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับผมอ่าตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเดี๋ยว กินข้าวก่อนนะครับ ลูกกินข้าวไม่ได้นะกินนมอิ่มไปแล้ว อันนี้น้องเกลคนช่วยตะกี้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 ยิ้มวันวันยิ้มวันวันยิ้มวันวัน โอเคเดี๋ยวเราหางานจากแถวสมุทรสาครนะครับผมลองดูกันนะครับผมว่าจะมีงานกลับไปตัวเมืองในกรุงเทพหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวแวะกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวมารับงานกันต่อเลยนะครับโอเคไป วันนี้ไม่คิดอะไรเยอะนะครับพาเมียพาลูกนั่งรถเที่ยวนะครับผม <laughs> โอเค ไปครับผมไป อ่าครับตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมอยู่แถวกระทุ่มแบนนะครับผมก็ อิ่ม <laughs> ก็เดี๋ยวหางานกันต่อนะครับจะมีงานไหมแถวนี้นะครับผมเปิดทาง Grab Express แล้วก็งานของ Lalamove นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าช่วงได้งานจะได้เป็นของงานอะไรนะครับ Grab กับ Lalamove ครับผมโอเคครับผมไปเด็กจะกินนมแล้วเด็กจะกินนมแล้ว เด็กจะกินนมแล้วชงนมจะกินนม
ของฉันเก้าสิบบาทอะแก
ไปเดี๋ยวก่อนนะใครดาวนะไปดิ โอ้น้ำลายย้อยแล้วไปแม่ไปแม่ไปกินนมไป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 
อื ม เออมันได้เป็นมันเปิดเลยเป็นเปิดเต็มยังเหรอ
อ่าครับผมหลังจากกินข้าวเสร็จก็ รอแป๊บนึงนะครับพี่ก็กดได้งานแล้วก็ได้งานที่หนองแขมนะครับผมไปส่งแถวอ่าหมออ่าหมอชิดจตุจักรนะครับผมอ่า ไปรับแถวหนองแขมส่งจตุจักรตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปรับ ของนะครับผมก็ระยะระยะทางไปรับของก็ประมาณห้า ห้ากิโลกว่าๆนะครับผม ก็ได้สามร้อยสามสิบห้าบาท หักค่าคอมมิชชั่นแล้วก็จะเหลือประมาณสองร้อยหกสิบหกบาท ก็ราคาก็เดี๋ยวดูกิโลก่อนนะครับผมว่าไปส่งกี่กิโลอ่าผมคิดคำนวณแบบนี้นะครับผมถ้า กิโลละสิบบาทนะครับผมถ้าต่ำ กว่ากิโลละสิบบาทเยอะก็น้อยนะครับผมแต่ว่าถ้าประมาณต่ำกว่าไม่เยอะ อ่าสูงกว่าไม่เยอะแบบนี้ก็ราคาก็โอเคอยู่นะครับผม ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูกันนะครับผมก็ได้งานเข้าเมือง ลูกกินนมง่วงนอนแล้วเดี๋ยวก็กลับพาลูกนอนก่อน อาจจะนะครับผมเดี๋ยวเริ่มงอแงแล้ว ใครอย่ามาม่านะครับผมว่าผมเอาเด็กมาทรมานนะครับผมผมพาลูกมาผมเที่ยวนะครับผม ใครมาม่านะครับผมเดี๋ยวผมปรุงให้ด้วยนะครับผมใครมามาม่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปรับของกันก่อนนะครับผมนะครับผมไป อ่ะไปทำกัน แหวนตะโกนนะแหวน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 ตะโกนนี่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 เบรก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 แหวนอะไรเงี้ยปุ๊บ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 ไปแหวนนู่นนู่นนู่นแหวนเอ็น แหวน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 เอ็น หลับแล้วครับ กินนมเสร็จหลับแล้วครับผม อย่าดังอย่าดังครับอย่าดังอย่าตื่นอย่าตื่น กินนมอิ่มแอร์เย็นๆก็เรียบร้อยครับผมตลอด <laughs> โอเคหลับแล้วเดี๋ยวเราไป ไปรับของกันต่อเลยครับผมไม่รู้ว่าจะตื่นช่วงไหนนะครับผมตื่นมาก็ เต้นเหมือนลูกลิงครับผมไม่ <laughs> ไม่นิ่งเลยครับผม ไม่เป็นไรครับผมขับรถกับเมียเป็นคน จับก็เขาเหนื่อยผมสบาย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปรับกันต่อนะครับผมไป
ใช่ครับ
โ
อ่าครับผมก็ รับของเสร็จแล้ว เป็นลังใหญ่ๆสองลัง เขาบอกว่าเป็นดอกไม้ด้านในเพราะว่ามันเบามาก ตอนแรกเห็นลังใหญ่ๆสองลังก็ตกใจเหมือนกัน นึกว่าโคตรหนัก แต่ไม่มีอะไรก็เป็นดอกไม้เบาๆนะครับผม อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปส่งที่หมอชิดกันเนี่ยดูระยะทางว่ากี่กิโล สี่สิบเอ็ดกิโล ราคาสามร้อยกว่าบาทลังไม่หักค่าคอมมิชชั่นเหลือสองร้อยกว่าบาท ครับผม ใครเลือกได้เลือกนะครับผม Lalamove แนะนำเลยครับผมไปอย่างอื่นดีกว่าครับผม <laughs> ตอนนี้ที่ผมมาขับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับผมก็พาลูกพาเมียมาขับรถเที่ยวหาอะไรกินด้วยนะครับผมก็มาลองเปิด Lalamove ดูนะครับผม เมียบอกว่าอยู่ห้องเบื่อจะตายพาออกข้างนอกหน่อย ก็มาสองสามเที่ยวตอนนี้อยากกลับแล้วครับ <laughs> ก็พอดีเลยเดี๋ยวเราไปถึงอ่า หมอชิดก็ กลับ พาลูกพาเมียส่ง ที่บ้าน ลูกนอนเมียกินนมเอาไม่ใช่ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปส่งกันครับก็ใช้เวลาระยะทางประมาณก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเลย ก็ไกลอยู่เหมือนกัน โอเคไปเลยครับผมไป อ่าครับผมเมื่อกี้นะครับผมอ่ากดได้งานงานเป็นงานพ่วงนะครับผมทีนี้ก็โทรหาต้นทางว่าของเป็นอะไรนะครับผม พอดีลูกค้าบอกว่ารถผมห้าประตูหรือเปล่าแต่ขอเรียกเป็นสี่ประตูบอกครับรถห้าประตูครับ แต่ก็บอกว่าเออเป็นลังก็น่าจะเต็มรถพอดี ก็บอกวันนี้รถห้าประตูก็น่าจะเต็มรถพอดีเนี่ยดูข้างหลังก่อนค่ะที่ผมรับมา <laughs> ก็เลยไม่น่าจะใส่ได้ผมเลยต้องกดยกเลิกนะครับผมซึ่ง ถ้าเรากดยกเลิกนะครับผมงานถ้าเรากดยกเลิกด้วยตัวตัวเราเองนะแบบว่าลูกค้าไม่ยกเลิกอะไรแบบเนี้ยเราจะถูกแบนสามสิบนาทีนะครับผมก็หลังจากสามสิบนาทีก็สามารถรับงานต่อได้ซึ่งตอนนี้ผมก็โดนแบนไปแล้วสามสิบนาทีในช่วงสามสิบนาทีเนี้ยผมไม่สามารถรับงาน Lalamove ได้นะครับผมเพราะว่าผมกดยกเลิกนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็ ถูกแบนอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งงาน อ่า ที่ผ่านมากันก่อนนะครับผม ผมว่างาน Lalamove เจอแต่แบบลูกค้า พยายามมาเปรียบคนขับนะ บางทีเมื่อกี้เรียกรถห้าเรียกรถสี่ประตูมานะครับผม แต่ถามผมว่ารถห้าประตูหรือเปล่า อ่า ผมบอกว่าใช่ เออห้าประตูก็น่าจะเต็มพอดี บางทีเขาเรียกรถเผื่อใส่ได้ ถ้าแบบมารถสี่ประตูใส่ไม่ได้เขาก็ยกเลิก บางที ลูกค้าหัวหมอนะครับบางคน ไม่ใช่ว่าใครนะครับผม ว่าลอยๆครับผม เออ ก็เมื่อกี้เขาพูดมาเองว่ารถห้าประตูก็ใส่เต็มพอดี บ้าบอคอแตกใส่เต็มพอดี เรียกรถสี่ประตูมา ก็โดนแบนไปที่เรียบร้อยครับ ก็ยอมครับผมไม่ซีเรียสครับผมวันนี้ก็มาขับให้เพื่อนๆได้ดูกัน พาลูกมานอนหลับบนรถเฉยๆครับผมแอร์เย็นๆบนห้องมันร้อน ก็เลยพามานั่งตากแอร์ในรถนะครับผม ตอนนี้แม่เขาก็ตาเรื่อยๆแล้วครับผมใกล้จะหลับแล้วเหมือนกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปส่งงานแรกกันก่อนนะครับผม เพราะว่างานที่สองเมื่อกี้ผมยกเลิกไปแล้ว โอเคครับผมไป ห้าครับผมก็ส่งเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ตรงหลังหมอชิดนะครับผม ก็ วันนี้ก็จะ แค่นี้ก่อนนะครับผมก็วิ่ง Lalamove ได้แค่สามงานนะครับ สงสารลูกสงสารเมียครับผมพามาทรมานพากลับบ้านแล้วครับผม <laughs> เมียนั่งง่วงตาแดงกล่ำ ลูกก็ นอน อาจจะเมื่อยหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ เป็น ลูกเป็นเมียผมต้องอดทนครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปสามงานกันนะครับผมว่าวันนี้ ผมได้ ได้ไปสามงานนะผมก็ได้มาเจ็ดร้อยสามสิบสี่บาทนะครับผมก็ยอดนี้ก็หักค่าคอมมิชชั่นและผมเริ่มวิ่งตั้งแต่ สิบโมงนะครับผมตอนนี้ก็ บ่ายสองโมงครึ่ง สิบโมงก็ประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็ ไม่ถึง ชั่วโมงละหนึ่งอ่า ชั่วโมงละร้อยกว่าๆนะครับผมก็ไม่ถึงชั่วโมงละสองร้อยนะครับผมสำหรับยอดได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ก็มาวิ่งกันให้ดู เฉยๆนะครับผมว่าหลังจากที่ไม่ได้วิ่ง Lalamove Lalamove มาสักพักนะครับผมอ่า Lalamove ที่วิ่งมาล่าสุดก็เป็นงานที่ว่าคลิปล่าสุดที่ผมไปส่งอ่าส้มโออ่ะที่ว่า หนักเลยอะช่วงนั้นอ่ะ อ่า ตอนนี้ก็ พอแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าอย่าลืม subscribe ครับช่อง TON MEE KIK ด้วยนะครับผม น้องเกลหลับแล้วครับผมหลับหลับแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ